หุ่งข้าวแบบไหนจะอร่อยที่สุด หนึ่งหรือสอง ติดตามชมกันครับ โอ้ หอมมาก ก่อนอื่นเลยเนี่ยก่อนที่เราจะทำการหุ่งข้าวเราก็ต้องจุดไฟด้วยการวิธีโบราณโบราณนะ เราต้องมีฟืนนะซึ่งฟืนเนี่ยแค่นี้ไม่พอนี่เดี๋ยวมาดูคลังแสงของผม ความจุนะจางๆความจุ สามพัน ลิตรโอ้โห นี่ครับ มองเห็นไหม นี่ครับคลังแสงผมโอ้โห มืดเต๋อเลย ก่อนที่เราจะหุ่งข้าวเนาะเราก็ต้องมีข้าวสารนะครับซึ่งข้าวสารนะผมก็จะมาเอาอยู่ในโรงสี ที่บ้านผมมีโรงสีขนาดเล็กนะครับเพื่อจะสีข้าวนะเอาไว้กินแล้วก็กับญาติพี่น้องนะครับได้สีข้าวกินด้วยนะมาดูโรงสีเก่าๆของผม นี่ไง นะครับ พอเอาไว้เอาไปตรงนี้นี่เอง นี่ ก็เป็นข้าวสารไม่ใช่บอกว่าคัดพิเศษนะคะถ้าคัดพิเศษก็คือจะเป็นแบบเม็ดแบบเรียวๆแบบ เม็ดเรียวๆแบบเป็นเป็นก้อนๆแบบเมล็ดเต็มอะฮะมันคือเมล็ดไม่หักอะไรพวกเนี้ยคือ นี่อาจจะเป็นคัดพิเศษแต่นี่คือเป็นแบบโรงสีขนาดเล็กเนาะก็แบบสีมีทั้งแบบเม็ดหักเม็ดไม่เต็มเม็ดไอ้พวกเนี้ย ก็จะประมาณนี้แต่รับรองความอร่อยเดี๋ยวไปดูกันครับว่ามันจะอร่อยขนาดไหนและหอมขนาดไหน ขั้นตอนแรกนะครับเราก็ต้องล้างข้าวสารก่อนนะครับเพื่อที่จะ ล้างทำความสะอาดกันนิดหนึ่งนะ ก็นำข้าวสารครับที่เราเตรียมไว้นะครับก็ลอง ใส่ลงไปเลย โอเค ประมาณนี้ครับ ผมใส่ไม่เยอะ ตัวนี้เขาเรียกว่าหัวนะครับนี่ตัวนี้ ตัวนี้ผมใส่ข้าวสาร เข้าไปแล้วนะครับ แล้วเราก็ใส่นี่เลย มาแล้วโอเคท่านผู้ชมครับผมได้ใส่น้ำลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ โอเคหุงกันเลย บอกเลยว่าหาฝาไม่เจอ รู้ฝามันหรือเปล่า อันนี้ไม่น่าใช่ไม่เป็นไรพอได้ บอกเลยว่าตัวนี้มีปัญหาครับไม่เป็นไร โอเคพอได้อยู่ แต่ตัวนี้เราก็ เราสมัยก่อนเราก็ใช้ไม้นะครับในการแบบ มาสอดอย่างนี้นะครับให้เพื่อให้ ฝาหม้อเนี่ยคือให้เขาแน่นนะครับให้เขาปิดมิดนะนี่ก็กำลังร้อนระอุกันอยู่เลย นะหม้อตัวนี้ก็จะเป็นหม้อแบบคลาสสิกเลยนะครับ คนโบราณหรือว่าสมัยนี้นะครับก็ยังมีนะครับหุ่งข้าวแบบนี้อยู่นะครับแต่แบบนี้เนี่ยก็จะเห็นส่วนน้อยเนาะเพราะว่ามันก็ต้องใช้อุปกรณ์หลายอย่างนะครับแต่มันมีข้อดีกว่า ตัวนี้เยอะนะครับก็คือ ไม่บอกดีกว่าเดี๋ยวค่อยว่ากันตอนที่ผมชิมข้าวสองอย่างนี้ครับว่า ออกมาหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ น้ำแบบ เดือดอยู่ข้างในนะฮะ ส่วนตัวนี้ก็ยังครับยังไม่ได้ยินอะไรนะครับเพราะว่ามันมีข้าวมีน้ำ เยอะนะฮะ เป็น หม้อนี้นะฮะเริ่มเดือดแล้ว เดี๋ยวให้เดือดก่อนนี้ก่อนนิดนึงนะครับแล้วต่อไป คือหม้อเนี้ยเราจะต้องดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับอย่างใกล้ชิด กว่าตัวนี้นะครับตัวนี้ก็คือพยายามจะให้น้ำแห้ง นะแต่ตัวนี้ก็คือเราต้องเอาน้ำซาวข้าวออกนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้ำซาวข้าวนะครับจะเป็นลักษณะยังไงเอาออกมาเป็นยังไงนะ ผมว่าการหุงข้าวแบบนี้มันก็ถือว่า ก็โอเคนะ เพราะว่ามันไม่เปลืองด้วยนะแล้วก็เป็นแบบ วิถีบ้านๆเนาะวิถีสมัยโบราณนะก็จะใช้แบบนี้นะครับที่บ้านผมไม่แน่ใจว่าคนกรุงเทพเนี่ยสมัยแต่ก่อนเขาใช้แบบไหนนะใช้เตาหรือเปล่าหรือยังใช้แบบไหน เพราะว่าหรือมาใช้ไฟฟ้าแล้ว <laughs> อันนี้ผมไม่แน่ใจนะสมัยแต่ก่อน ของคนกรุงคนอะไรเงี้ยเออเขาใช้แบบไหนก็คอมเมนต์บอกมันด้วยนะครับว่าใช้แบบนี้หรือเปล่าหุงแบบนี้หรือเปล่านะครับท่านผู้ชมที่ดูอยู่เนาะอาจจะไม่ใช่ต่างจังหวัดอาจจะไม่ใช่คนบ้านนอกนะก็อาจจะเป็นคนในกรุงเทพคนกรุงคนเมืองเนาะก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันครับว่าสมัยแต่ก่อนเนี่ย ปู่ย่าตายายนะครับหุงแบบไหนกัน นะครับเดี๋ยวผมต้องมาดูหม้อนี้ก่อนนะเพราะว่าตอนนี้มันเดือดแล้วนะครับไม่งั้นมันจะไหม้ โอเค ใส่ โอเคครับได้แล้ว ร้อน โอเคครับ มันจะหนืดๆเงี้ยเนี่ย เห็นไหม นี่ครับน้ำสาวข้าว น้ำซาวข้าวมันจะหนืดๆอ่ะ หนืดๆอ่ะเหมือนอะไร อร่อยนะ อืมอร่อยครับท่านผู้ชมน้ำซาวข้าวมีประโยชน์มากนะฮะคนสมัยก่อนก็คือ จะเอาอาจจะเอาใช้ตัวนี้เป็นน้ำนมแทนเลยได้นะเพราะคุณแม่เคยบอกก็คือผมก็ได้กินนะแบบเนี้ยน้ำซาวข้าวนะต่อไปนะครับเราก็ จะเอาถ่านออกนะครับให้มันเป็นแบบอ่อนๆเนาะ นะครับ ก็คือให้มันอ่อนๆที่สุดนะครับถ้าเกิดเราใส่เยอะเนี่ย มันก็จะไหม้นะฮะผมมาออกไปเยอะเลยนะครับนี่ประมาณนี้เองนะครับ โอเคเรามาดู ข้าวด้านในเราเป็นไงบ้างนะครับ โอเค นี่ นี่ครับท่านผู้ชม นี่ข้าวสวยไหม นี่ครับข้าวสารหอมมะลิสุรินทร์ฮะ หอมๆเลยฮะ โห มันเกือบแฉะเลยนะ ถ้าผมทิ้งไว้นานนี่เป็นข้าวต้มเลย <laughs> มัวแต่โม้ โอเค จากนั้นเราก็ยกขึ้นเตาเลย โอเค อันนี้เราต้องดูไฟดีๆนะแล้วก็พยายามเปิดดูบ้างนะครับเพราะงั้นเดี๋ยวจะไม่สุกนะบางทีเราใส่ไฟเนี่ยคืออ่อนเกินไปเนาะมันก็จะไม่สุก ไอ้ตัวนี้เอาไว้งี้แหละนะครับดูควันออกขโมงเลย เดี๋ยวเราจะมาลองเช็คนะครับหม้อตัวนี้ครับว่าเป็นไงบ้าง ร้อนมาก ยังครับยัง คิดว่ายังเพราะว่าเห็นแบบยังขาวๆอยู่ ก็คงต้องปล่อยสักพักหนึ่ง เนี่ยดูหม้อนี้ครับ ความคลาสสิกนะครับการหุงข้าวเนี่ย มันต้องประมาณนี้เลยฮะ ตัวนี้คือเสียบไฟ เติมข้าวเสียบไฟก็ได้แล้วโอ้แบตเตอรี่จะหมดแบตเตอรี่จะหมด โอ้คอยดูนะครับผมเปิด โอ้ หอมมาก น้ำก็ยังไม่แห้งนะฮะ เดี๋ยวผมต้องเติมไฟไปด้วยนะ นี่ฮะเดี๋ยวเราต้อง คือเราต้องพลิกอ่ะ เนี่ย บอกเลยครับว่า โอเคครับตอนนี้ก็หม้อซ้ายมือของท่านผู้ชมเนี่ยครับสุกเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับ ว่าเป็นยังไง นี่ฮะ โอ้ น่ากินไหม นะครับ ก็มีเม็ด ข้าวเปลือกคลาสสิกมากต้องมีเม็ดข้าวเปลือกปะปนอยู่บ้างนะ <laughs> นะครับนี่โห คือ เห็นความนุ่มนะครับความนุ่ม ชิมก่อน อื้อหือ คลาสสิกสุดๆอร่อยอร่อย อืมโอเคครับตอนนี้ก็หม้อซ้ายมือนะครับก็ สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วเราจะมาชิมกันดู อืม อืมท่านผู้ชมครับ มองเห็นไหม อาจจะมองไม่เห็นมันเข้ามันขาวมากนะฮะ เดี๋ยวลองชิมดู หืม แทบละลายในปากนะครับท่านผู้ชมหุงแบบนี้ แต่คือนิดนึงฮะตัวเองหุงแบบ คือแฉะนิดนึงนะครับอันนี้เติมเติมน้ำเยอะเกินไปนะครับแต่ความนุ่มความหอม สุดยอดครับข้าวหอมมะลิสุรินทร์บ้านผม อืม อือหือ เอาแค่น้ำปลาหรือว่าเกลือมาโรยกินได้เลยครับจริงๆ อืม สุดยอดครับ หุงแบบนี้อร่อยนะครับและที่สำคัญนะครับหุงแบบนี้ฮะจะมีข้าวตังข้าวตังคืออะไรข้าวตังที่แบบข้าวก้นหม้อที่มันไม่ไหม้นิดหน่อยนะ แบบนั้นอร่อยจริงฮะอันนั้นก็อร่อยนะฮะ ลองดู ว้าวว้าว ว้าว โอ้ ท่านผู้ชม นี่ครับตัวนี้โอ้โห ข้าวเป็นเม็ดๆครับข้าวเป็นเม็ดๆตัวนี้ก็ข้าวจะเป็นแบบเม็ดๆนะครับ ก็จะดูแบบทรงสวยนะ อืมดูครับ โอ้เดี๋ยวลองชิมดู โอเคท่านผู้ชมครับนี่ โห อืม เนี่ยท่านผู้ชมดูครับ ประโยชน์ความหอม ต้องยกให้เขาเลยครับ หม้อนี้เลย นะครับ อร่อยมาก อืมได้เกลือด้วย อืม โอเค อืม แต่สองอย่างนี้ที่ผมยกตัวอย่างมาให้ชมนะครับก็เป็นแค่ บางส่วนเท่านั้นนะครับ โอเคครับนี่ก็เป็นการสื่อสารเนาะการวิถีบ้านๆนะครับเกี่ยวกับการหุงข้าวนะสองอย่างนี้อันไหนหอมสุดอร่อยสุดนะครับ หอมอร่อยสุดนะครับบางทีก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับการหุงหรอกครับขึ้นอยู่กับข้าวสารมากกว่านะครับว่ามันหอมมันอร่อยมากขนาดไหนนะครับแต่ที่จริงคือ ข้าวหอมมะลิผมชมเลยว่าของผมนะอร่อยจริงๆนะครับอันนี้การันตีได้นะครับผมเคยนำข้าวสารของผมนะเอาไป ให้คนกรุงกินเนาะเป็นเพื่อนผมแหละคือทำงานด้วยกันแต่ก่อนตอนที่ผมทำงานอยู่กรุงเทพนะให้เขาไปกระสอบหนึ่ง ตอนนี้ยังติดใจอยากจะสั่งครับสั่งแบบทุกทุกครั้งที่หมดจะสั่งสั่งตลอดเลยนะครับเพราะว่าเขาได้กินอ่าแต่ก่อนเขาได้กินแบบข้าวแบบโอ้อะไรอ่ะเป็นแบบเม็ดเม็ดเป็นแบบ เออนั่นแหละที่ผู้ชมท่านผู้ชมที่ซื้อกินตามอาหารตามสั่งอ่ะเออประมาณนั้นแหละ นะแล้วมาเทียบกับการได้กินข้าวสารหอมมะลิบ้านผมโอ้โหแตกต่างกันมากนะครับแล้วก็ราคาผมก็ไม่ได้ขายแพงเนาะตอนนั้นผมขายยี่สิบห้าบาทนะแล้วก็แต่ตอนนี้ราคาก็ขึ้นแล้วประมาณอยู่ที่กิโลละสามสิบบาทนะครับที่ขายขายกันอยู่นะตอนนี้ที่ที่ที่บ้านผมถ้าเกิดมีคนมาซื้อก็ขายสามสิบบาทนะครับหรือว่าท่านผู้ชมอยากจะลิ้มลองนะครับ ข้าวสารหอมมะลิสุรินทร์บ้านผมก็สามารถสั่งซื้อได้นะเดี๋ยวผม อ่าก็บ้านผมก็ทำข้าวหอมมะลินะครับขายเหมือนกันนะครับก็ถ้าเกิดมีออเดอร์มีการสั่งซื้อก็สามารถสีแล้วก็ออกมาเป็นข้าวสารแล้วก็ส่งให้ท่านผู้ชมได้ลิ้มลองนะครับข้าวสารหอมมะลิบ้านผมโอเคถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็ต้องช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับอย่าลืมกดติดตามช่องของผมไปด้วยนะครับเพื่อติดตามวิถีบ้านๆแล้วก็การปลูกผักแบบสนุกๆนะครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าเจอกันอยู่ที่สวนผมจะไปสวนต่อนะครับไปปลูกผักต่อพอดีมีออเดอร์ไม่ใช่ออเดอร์หรอกมี ผักนะครับที่ผมเพาะไว้เยอะมากนะจะอัดคลิปนะครับให้ท่านให้ท่านผู้ชมได้ดูนะอย่าลืมเข้ามาชมเข้ามากดไลค์เข้ามาแชร์บ๊ายบาย